ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ เดชคนชอบพระนะครับแกะกล่องส่องพระนะครับ ก็มีคำถามมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> มีคำถามมาเรื่อยๆ คือ แกะกล่องอันนี้ อันนี้จะเป็นคอมเมนต์แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปตอบอะไรนะครับ เขาบอกว่า แกะกล่องพระสองร้อยองค์เขาบอกว่า อะไรนะ น่าจะเป็นเซียน เซียน พี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าอะไรนะยังไม่เข้าตาเลยสักองค์ <laughs> ผมแกะสองร้อยองค์นะ ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่ามุมมองของแต่ละคนจะเล่นแบบไหนนะครับ ผมเข้าตาอยู่ห้าองค์นะครับ แต่ ผู้หญิงท่านนี้บอกว่าไม่เข้าตาเลยสักองค์ <laughs> ก็แล้วแล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่มุมมองนะครับ สองร้อยองค์เข้าตาสองไอ้ห้าองค์อยู่ของผมเข้าตาห้าองค์อยู่นะครับ อันนี้ มาอีกหนึ่งรอบนะครับ เจ้าเดิมนะครับเจ้าเดิม เจ้าเดิมนะครับมีคำถามนะครับ พอผมเปิดแล้วก็มีคำถามว่าในชุด ในชุดสองร้อยห้าสิบองค์ชุดหลังผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ ไม่ได้ไลฟ์แล้วอ่าแล้วผมก็บอกว่าคนละแบบ ทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ย คนละแบบกับที่ผมเล่นนะครับก็คือ แบบนี้นะครับแบบนี้เป็นคนละแบบนะคนละเนื้อหาเลยนะครับ ในรูปอาจจะดูดีนะครับแต่องค์จริงการจับพระผมก็ดู อ่าอย่างนี้โอเคนะผมไปไวนะครับโอ้โห รอบที่แล้วนะครับผมไม่ไลฟ์เพราะว่า ห่อทิชชู่หนึ่งต่อหนึ่งมาเลยนะครับห่อทิชชู่หนึ่งต่อหนึ่งมาเลย โอ้โหแบบว่าดูไม่หวาดไม่หวั่นนะครับเอ้ยไม่ใช่ดูไม่หวาดไม่หวั่นผมใช้เวลาแกะ แกะดูนะไม่ได้แกะถ่ายนะครับ ผมแกะดูไม่ได้แกะถ่าย ตอนแรกถ่ายไปได้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีเนี่ยพอเริ่มนานโอ้โหไม่ไหวครับ ผมก็เลยหยุดอัดคลิปนะครับ หยุดอัดคลิปเนื่องจากว่าต้องแกะทิชชู่ด้วย <laughs> แล้วก็ดูพระไปด้วยนะครับ โอ้ใช้เวลาพอสมควรครับผมเลยเอ๊ะพอก่อนดีกว่านะครับก็เลยดูอย่างเดียวเลยไม่อัดคลิปนะครับ อันนี้ อีกชุดหนึ่งน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับชุดนี้น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ พี่ชายท่านนี้อาจจะเก็บพระคนละแบบนะส่วนใหญ่จะเป็นคนละแบบกับที่ผมเล่นหาเลยนะครับ พี่พี่เขาก็บอกอยู่นะว่า สองร้อยห้าสิบแบบไม่มีเข้าไม่ไม่มีเข้าเลยเหรอมัน เพราะว่า คือ บางบางทีเนื้อหานะครับ เนื้อหาของพระ ของแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเล่นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ เนื้ออีกสไตล์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเนื้อแบบนี้ ผมก็บอกตรงๆเลยว่า เนี่ยถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ผมก็ไม่รับนะครับ แล้วก็จะบอกไปตรงๆนะครับ อันนี้อันนี้สะสมได้นะ อันนี้สะสมได้นะ เปิดมาผมก็ให้สะสมนะครับ แต่ยังไม่ได้รับเข้านะครับ เห็นไหมครับ ดูลักษณะเห็นไหมครับ ดูพื้นหลังไหมครับ ในพื้นหลังคือคือเป็นพระแบบ อ่าน่าจะเป็นพระดีนะสร้างมาดีเห็นไหมครับ เห็นขอบเห็นอะไรไหมครับเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่ขอบโรงงานแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ พระสร้างมาดีนะครับ อันนี้พระสร้างมาดี แต่ว่า อาอายุของพระอาจจะไม่ได้มากนะครับ อายุของพระอาจจะไม่ได้มาก อันนี้พิมพ์พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ พิมพ์เกศบัวตูม เห็นหลังเรียบๆอืม ขอส่องขอขอส่องก่อนนะครับ ขอส่องก่อน นิดหนึ่งนะครับ ผมส่องให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมก็แอบส่องแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็แอบส่องแล้ว เป็นพระออกยุคหลังนะครับ เป็นพระออกยุคหลัง แต่เป็นพระ เป็นพระแท้นะครับ เป็นพระแท้ นี่ขอบอย่างนี้โรงงาน ไม่ ไม่น่านะครับ ไม่น่า เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้เปิดมากี่องค์แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดองค์นะครับ อันนี้ก็เจอพระแท้แต่ว่าเป็นพระแบบยังสร้างไม่นานครับ ครับ มวลสารจุดดำฝังอยู่ข้างในเห็นไหมครับ อันนี้คือเนื้อพระที่เป็นเนื้อสมเด็จนะครับ อ่ะแต่ก็คือยังใหม่อยู่นะครับ บางอย่างยังใหม่อยู่นะครับ สะสมได้นะครับ องค์นี้สะสมได้นะครับ โอเคนะครับ ผมไปต่อนะครับ ผมไปต่อนะ เอาผมแยกไว้ให้ก่อนนะครับ ผมแยกไว้ให้ก่อน องค์ที่สะสมได้นะครับ อ่ะเพลินๆนะครับ คลิปนี้เพลินๆนะครับ ดูพระไปด้วยกันนะครับ ดูพระไปด้วยกัน ให้ดูชัดๆนะครับ อย่าหลงนะครับ โอเค พี่เขาบอกว่า ไม่เข้าเลยเหรอ ประมาณนี้นะ ไปต่อนะ ไปต่อนะ ไปแบบด่วนๆนะครับ วันนี้ให้ให้ร่วมศึกษากันนะครับ คือ เผื่อไปเจอแบบองค์โป๊ะเชะนะครับ ถึงยุค ถึงยุคที่ว่า อ๋อ <laughs> ลายกำลังเด้งดองแดงดองแดงขึ้นมาครับ ตอนนี้ ลาย พี่ๆส่งรูปพระมานะครับ บางคนโทรไลน์มาแต่ว่า ไม่ได้รับนั่นหมายความว่า ผมยังไม่ได้กดเพิ่มเพิ่มเพื่อนนะครับ ผมยังไม่ได้กดเพิ่มเพื่อน ถ้าโทรไลน์คือเหมือน ทางนู้นโทรไม่รู้ว่าติดน่าน่าน่าจะโทรติดอะแต่ผมจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วโทรมือถือ นะครับพอโทรมือถือมาก็ ก็จะได้รับอยู่นะครับ โทรมือถือก็จะได้รับอยู่ อันนี้นะครับแบบนี้นะผมยังไม่รับนะยังไม่เล่นนะพี่ ไปเรื่อยนะเผื่อเจอนะครับ วันนี้สองร้อยเอ้ยร้อยยี่สิบองค์เหรอ หรือไม่รู้กี่องค์นะน่าจะหลายองค์อยู่อะแต่ลูกค้าบอกว่าร้อยยี่สิบองค์ แต่ผมก็ว่าเยอะอยู่นะ เนี่ยครับ พี่เขาบอกว่าชุดนี้เด็ด <laughs> พี่เขาบอกชุดนี้เด็ดนะ ผมมองภาพแล้ว ผมมองดูแล้วก็ แล้วแต่มุมมองอะนะ พี่เขาบอกว่าชุดนี้เด็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นยุคหลังนะครับองค์นี้เป็นยุคหลัง ไม่แน่ใจว่าท่านไหนสร้างมานะครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับดูในรูป ต้องบอกว่าในรูปกับองค์จริงต่างกันมากนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในรูปผมอาจจะบอกว่า ไม่ดีครับ <laughs> แต่ส่งมานี่ หงายหลังไปหลายหลายคนแล้วนะครับ ส่งมาถึงยุคเฉยนะครับได้ได้สะสมก็มีนะครับ ในรูปบอกไม่ดีครับส่งมาบอกเอาได้เช่ากันเลยได้เช่าเฉยเลย ก็มีนะครับ อืม โทนพระที่พี่เขาเล่นก็จะบอกว่ายังไงก็จะต่างจาก ต่างต่างกันอยู่นะมุมมองก็จะต่างกันอยู่นะครับหลายๆคนที่สะสมพระนะครับ นี่ผมแกะให้ดูเลยนะครับ เผื่อเผื่อไปเจอองค์ที่ผมเล่นหาไม่ใช่อะไรนะครับ แบบถ้าดูกันผ่านนะเผื่อไปเผื่อแบบส่งองค์ที่แบบน่าสะสมกลับไปอย่างเงี้ย เพราะคือดูครั้งหนึ่งก็คือดูแล้วดูเลยนะครับ พระชุดนี้ก็จะไปวนหาท่านอื่นนะครับ บางทีพระแท้ก็หลุดมือ โดยที่ไม่ได้ดูนะครับ ขอดูทุกองค์นะครับขอดูทุกองค์ องค์นี้ก็น่าเก็บนะครับอันนี้น่าน่าน่าเก็บสะสมนะครับ ดูลักษณะเห็นไหมครับ แบบนี้เนื้อแกร่งนะครับพระเนื้อแกร่ง เก็บไว้ส่องกันนะ <laughs> เก็บไว้ส่อง เอ๊ะเดี๋ยวนะเห็น องค์หนึ่งแยกอยู่นะก็เอาขอใส่ด้วยกันนะครับ อ่ะมีเก็บไว้ส่องอยู่ครับมีเก็บไว้ส่องอยู่ โอเคน่าจะไม่เยอะนะครับรอบนี้ กล่องหนึ่งอ่ะ <laughs> ไม่เยอะนี่กล่องหนึ่งโอ้ แสดงว่าพี่คนนี้มีพระสมเด็จอยู่ราวๆเกือบห้าร้อยองค์ มีสมเด็จอยู่ราวๆเกือบห้าร้อยองค์ นะครับ อ๋อ เนี่ยบางคนดูกับผมไปนี่ต้องบอกก่อนว่า อะไรนะ อ่าองค์ละร้อยสองร้อยนี่ไม่ได้กินเขาแล้วนะ <laughs> ก็ขำๆครับขำๆนะครับ ถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันนะครับ อันเนี้ยพิมพ์เนี้ย ผม ต้องบอกว่า ติดตานะครับเป็นพิมพ์ติดตาเลยนะครับ พิมพ์พระดังอ่ะอันอันนี้กระเทาะนะครับอันนี้กระเทาะนะไม่รู้ว่ากระเทาะมามาก่อนหรือเปล่านะครับ แต่ยังดีว่า ไม่ใช่เนื้อหาที่สะสมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเปิดพระมามีกระเทาะ อาจจะกระเทาะมาแล้วนะครับอาจจะกระเทาะมาแล้ว พระเยอะนะครับพระเยอะพอใส่แบบนี้ก็ก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงที่จะกระเทาะนิดได้นะครับ บางคนก็พระเยอะก็ไม่กล้าส่งมาเนาะเนื่องเนื่องจากว่ากลัวแบบชำรุดนะครับบางคนก็จะส่งมารอบละยี่สิบองค์นะครับ ส่งมาให้ดูรอบละยี่สิบองค์ ยี่สิบสามสิบองค์แต่ว่าโอ้โหมาเป็นร้อยนี่ต้อง ต้องทำใจนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าการแพ็คการห่อก็จะไม่แบบ เห็นไหมครับคือข้างๆกล่องก็จะแบบกระแทกได้นะเวลาเขาโยนเข้าอะไร พระก็อาจจะกระเทาะชำรุดได้นะครับเสี่ยงนิดนึงครับ ค่อยๆมาก็ได้ครับมาค่อยๆมาทีละรอบทีละรอบก็ได้ครับ แต่ถ้าจะให้ช่วยค่าส่งก็แจ้งได้ครับ บางคนบอกว่า ตอนส่งกลับ ต้องโอนค่าส่งไหมไม่ไม่ต้องนะครับไม่ต้อง ค่าส่งผมออกให้นะครับตอนผมส่งกลับนะครับหรือว่าส่งมาไม่มีค่าส่งก็แจ้งผมได้นะครับ แจ้งผมได้ แต่ค่าส่งเป็นพันผมยังไม่ได้เคยโอนให้นะครับ ขอค่าส่งเป็นพันนี่ผม โอ้ ยังยังไม่ได้โอนให้นะครับ ค่าส่งกล่องหนึ่งทั่วไปก็อยู่ประมาณสัก หกสิบบาทมั้งครับ แต่ถ้าเป็นเคอรี่นี่ตอนนี้นะครับตอนนี้ เบอร์ละยี่สิบบาทนะครับเบอร์ละยี่สิบบาท แต่ถ้าหมดโปรเมื่อไหร่ก็ เยอะนะครับก็จะเยอะขึ้นนะครับ ผมส่งกลับทีก็ยี่อ่าโอ้กี่กล่องแล้วเนี่ย ผมตีวันละ เสาร์อาทิตย์นี่วันละสามสิบ สบายสบายครับ อ่ะดูนะครับดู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 อันนี้ผมถือว่าผมไปเร็วนะ ผมเปิดให้ดูทุกทุกองค์อ่ะ เผื่อใครที่แบบว่า แบบดูผ่านๆนะเนี่ยแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จะไปดูว่าเอ๊ะ จ๊ะเอ๋องค์ไหนที่แบบ โอ้ อะไรนอนี่มีสายเข้าเหรอ ทำไมโทรศัพท์ผมรวน <laughs> เหมือนโทรศัพท์รวน โอเค แบบนี้ยังไม่เล่นนะครับแบบนี้ยังไม่รับนะครับเห็นว่าพี่เขาจะก็จะได้แบบ เออแบบ จะได้แบบ อ๋อคนละแบบกับที่สะสมอยู่นะครับ ถ้าผมไม่รับก็ ส่งชุดนี้ไปต่อครับไม่ต้องแบบบางคนส่งมา ไม่ได้เช่าหาก็ถือว่าแบบศึกษาร่วมกันนะเนาะ เผื่อได้เช่าหานะครับ บางคนส่งมาก็พอไม่ได้เช่าหาก็เหมือน อ่า เลิกติดตามไปก็มีนะครับก็แล้วแต่นะครับ คือ เล่นแค่ชอบนะครับเล่นแค่ชอบนะครับ แบบออกอาการแบบ ใช่เหรอประมาณเนี้ย <laughs> ส่งมายี่สิบองค์จะให้ให้แท้ทั้งหมดยี่สิบองค์นี่ก็ไม่ใช่อันนี้ขอบล่างฟันหนูนะครับดูไม่ยากนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ตรงเล็บผมชี้ตรงนี้นะครับ ปั๊บ อ่ะครึ่งหนึ่งแล้วครับ จะได้ไปส่ององค์ที่ว่าน่าจะได้แล้ว ได้ไปส่งองค์ที่ว่าน่าจะดี มีสายเข้ามานะครับ กดปฏิเสธไปก่อนครับ ติดงานอยู่ครับ ติดงานอยู่นะครับ งานส่องพระ โอ้เยอะเยอะ เห็นไหมครับ นี่คือเก็บพระ องค์ละเท่าไหร่ไม่รู้อะผมไม่รู้ว่าองค์ละเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ ผ่านได้ผ่านเลยดีกว่า เนื้อหาพระจะต่างกันกับที่ผมเล่นอยู่นะครับ เนื้อหาพระค่อนข้างจะต่างกันกับที่ผมเล่นอยู่ ผมไปเร็วนะเพราะผมที่จะเพื่อที่จะสรุปนะครับ สรุปว่าองค์ไหนที่ จะเจอองค์ไหนที่เล่นหานะครับ เหมือนยืดเยื้อนะครับ เร่งทำเวลานะครับ ไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ ตามไม่ทันก็ ร่วมศึกษานะครับ บางคนที่รู้แล้วก็โอเคนะครับ บางคนที่แบบดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็สังเกต สังเกตดูดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะเช่าหานะครับ ตามเพจตามอะไรก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าเขาแต่งรูปหรือเปล่านะครับ พระที่สวยนะครับ พระที่สวยก็จะมีราคาหลักพัน กลางๆนะครับ พระที่สวยๆก็หลักพันกลางๆ แต่พอมาแล้วนะครับ พันกลางๆนั้นก็เหมือน ทิ้งเปล่าไปก็มีนะครับ ทิ้งเปล่าไปก็เยอะนะครับ สามสี่ร้อยห้าร้อยนี่ก็ ก็อย่างว่านะครับเนาะเล่นแค่ชอบ ในเพจก็ไม่ได้ว่าจะเป็นพระที่ไม่ดีเสมอไปนะครับ บางทีก็เป็นพระหลุดมานะครับ พระสมเด็จ บางคนก็แบบเป็นของพ่อแม่นะครับ แต่ว่าลูกหลานเอามาออกนะครับ สีอาจจะดูเก่านะแต่ว่าไม่ใช่นะครับ แบบนี้นะครับ แต่บางคนรู้นะครับ บางคนดูไปเนี่ยโอ้โหพระ แบบนี้ บางคนก็แบบโม่ไม่ได้เล่นประมาณนี้นะ ไม่เข้าตาก็อย่างที่แบบ พี่ผู้หญิงท่านหนึ่งบอกว่าไม่เข้าตาเลยสองร้อยองค์ <laughs> แต่ผมเข้าตาอยู่ห้าองค์นะครับ แบบนี้ก็อาจจะโดนคอมเมนต์ได้นะครับโอ้โหไม่เข้าตาเลย แต่ว่าเจ้าของพระเขาก็ เล่นของเขาเนาะ เก็บมาแต่ว่าอยู่ที่ว่าความชอบของแต่ละคนนะครับ ไปเร็วหน่อยนะครับ ไปเร็วหน่อยไปเร็วหน่อย หลังๆมาผมจะไม่ถอดแล้วนะครับทีนี้ กะว่าจะให้อยู่ในแค่ มาดูคล้ายๆกันเลยครับพระ ฟอร์มพระนะครับแทบจะมาแบบทรงเดียวกันเลยนะครับ เนื้อหาที่เก็บก็โซนเดียวกันเลยนะครับ โซนเดียวกันเลย อืม ก็ ถ้ามีคำถามก็อาจจะบอกว่าคนละคนละแบบนะพี่คนละแบบ คนละแบบกับที่ผมเล่นเลยนะครับชุดแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่ผมแยกไว้นะครับ อันนี้คือ <laughs> โอเคนะครับโอเคนะออกแบบ ไปเร็วนะครับไปเร็วนะ ถือว่าผมจะไปส่องดูองค์ที่ผมแยกไว้นะครับ องค์ที่ผมแยกไว้ผมจะส่องให้ดูแต่ว่าจะรับไหมครับ แต่รับหรือเปล่านี่ต้องดูกันอีกทีนะครับ โอ้ แบบโซนเดียวกันหมดเลยนะครับพระ เก็บพระทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ โอเคนะผมไปเร็วหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าพระเนื้อหาแทบจะแบบเหมือนกันเป๊ะเลย เก็บพระ เก็บพระทรงเดียวกันเลยนะครับ น่าจะร้อยกว่าองค์ โอเคนะครับ โอเค ผมส่องให้ดูนะครับ องค์ที่ผมบอกว่าเนื้อหาสะสมได้ก็คือเป็นทรงเจดีย์นะครับ เป็นเนื้อหาทรงเจดีย์นะครับ เป็นพระค่อนข้างจะเนื้อออกแกร่งเลยนะครับ เนื้อออกแกร่ง ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นพระต้องบอกว่าล้าง พระล้างมานะครับ ส่องให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้คือ จะต่างจากองค์อื่นๆนะครับ องค์นี้จะต่างจากองค์อื่นๆนะอันนี้คือส่องให้เจ้าของพระดูนะครับ อันนี้คือจะต่างจากองค์อื่นนะครับ นี่คือต้องบอกว่าเป็นพระที่เนื้อละเอียดเนื้อแน่นนะครับ เนื้อเนื้อละเอียดเนื้อแน่น นะ นี่เขาว่าพระเนื้อแกร่งนะ พระเนื้อแกร่ง จะต่างกันนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าแก่ปูนนะครับ เนื้อแก่ปูน ที่เป็นหลุมเป็นร่องเป็นรอยนี่คือ อ่าต้องบอกว่าเป็นการหดตัว ของ จุดที่มีมวลสารนะครับ มวลสารเป็น เม็ดนะเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ตรงด้านหน้านะที่ผิวพระหลุดร่อนไปเนี่ย ทำให้ช่องนะครับ เกิดการเป็นหลุมนะครับ เหมือนเขาเรียกว่าเป็นหลุมเป็นร่องเป็นรอยนะครับ โอเคนะนี่เป็นพิมพ์เจดีย์ที่ผมคัดออกมานะครับ ที่ว่าเนื้อถึงยุค นะครับ เนื้อถึงยุค ต้องมาองค์เดียวองค์เดียวนะครับ ชุดนี้องค์เดียว องค์เดียวโดดๆเลยนะครับ โอเคนะครับเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ พอแล้วครับ พอแล้ว คลิปนี้ยาวเนาะ